องออกไปที่เดิม
แต่ทุกทางไม่มีเธอแล้ว
ยังอยากที่จะพบเธอ
อีกครั้งเดียวมันก็ยังดี
ก็เข้าใจที่เธอต้องไปห่าง
เพราะสุดทางของเธอ
กลับไปทางเดิมที่มา
ตอนนี้เวลา way back home
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ ANUBARUR_YOUTUBE นะคะ กับนาอีฟในแมปใหม่วันนี้เรามาเล่นกับบอทนะ ก็ เจอหน้าดาว ว้าว เจอหน้าดาวกับนครที่ไม่ ลืมปิดปลอกแขนหยุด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  โอ้นี่ไงกดโอกดโอใช่ไหม ใช่ไหมเราโง่อะบอกหน่อย อย่าดื้อลืมปิดปลอกแขน ที่นี่มีชั้นสองด้วยชั้นสอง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 และชั้นสอง แมปจะใหญ่ไปไหนเนี่ย ถ้าแบบสวยดีนะ อัดเมื่อวาน ตัดเมื่อคืน ว่าไงโจเซฟ นี่สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่สวัสดีสวัสดีนี่สวยมากเลยเพิ่งไปแลกมา บรกดอีจเน่ ไปซ่อนแป๊บหวังว่ามันจะไม่ไล่เราเพราะเราแค่มาทัวร์แมป ช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันปัดไฟถึงเครื่อง นี่เปิดการควบคุม AI แล้วอ้าวอีหาว่าอะไรกูแยก เป็นบอทแท้ๆนี่ฉันควบคุมแกได้แกไม่มีทางทำฉันหรอกนี่ไปแล้ว ว่าไงหมอว่าไงว่าไงเพื่อนบอกหมอ เอาวิ่งเลยหมอฮิวเราหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยอ๋อลืมไปเพื่อนเป็นบอทไปแล้ว ขณะนี้เรากำลังวิ่งหากล่องทั่วแมปหวังว่าจะได้เข็มฉีดยามารักษาแผลใจ ขณะนี้กูก็เจ็บอยู่คนเดียว ซ่าทำไมก็ไม่รู้ ก็ลองอยู่นะจ๊ะกล่องที่รักโอ้นั่นไงกล่องแต่แฝดอยู่ตั้งนาน ขอให้ได้เข็มนะกูจะได้รีวิวเข้าใจ ตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนะเพราะแม่เรากำลังเปิดทีวี รักษาก่อน ชวบชวบ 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 เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิด
Just give me some time, I'll be ready.
ทำอะไร อยู่เนี่ย
Do my makeup, bathe in my perfume.
โอ้ต้นไม้สวยมาก
Quick shower won't take too long.
มากแต่ ก็แต่ฉัน
I'll be done, just sing this song.
ทำไมมันแปลกๆนะนี่ฉัน
So wrap me in plastic and make me shine.
คิดไปเอง
We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine. I can call you master, you can call me mine. Wrap me in plastic and make me shine.
เดินไปเดินมากลับมาหาหันที่เดิม นี่แน่ ฉันจะรอเกอยู่ตรงนี้ฉันจะรอดักไม้เกนี่แน่ โอ้ตรงนี้มีหน้าต่างด้วยที่จุกเต็มแมปเลยเอ้าลืมเปลี่ยน skin สิไม่ใช่ skin แล้วก็หน้าต่างอีกหนึ่ง อย่าลืมปิดแก๊ส เงี้ยว อ๋อหาเพื่อน บอดฟันเสร็จแล้ว ว่าแต่เมืองนี้ใหญ่เท่าไหร่นะ ว่าไงต้นไม้ ว่าไงทุกคน เป็นไงสวยไหม ดิฉันก็กำลังจะเดทไป
ไปที่เดิม
จะเดทไปประตูมาทำไมตลาดปลาเนี่ย
ยังอยากที่จะพบเธอ
อีกครั้งเดียวมันก็ยังดี
ก็เข้าใจที่เธอต้องไปห่าง
เพราะสุดทางของเธอ
กลับไปทาง
โอ้มีซอยด้านหลังด้วยเหรอ ใหญ่จัง ว่าแต่แมปไหนใหญ่กว่ากันนะ ใครคิดว่าแมปไหนใหญ่กว่ากันนะ ตรงนี้ที่โจ๊กเต็มเลย ตรงนี้มีสะพานแตกด้วย ทำไม แมปมันใหญ่แบบนี้นะ โอ้นี่ไงประตู อ้าวลืมปิดแดช คนโง่อะไรนะลืมปิดแดชยังไม่มี เลย โอ้นาอีหัวโล้นจริงด้วย นาอีหัวโล้น นาอีหัวโล้น
มองออกไปที่เดิม
แต่ทุกทางไม่มีเธอแล้ว
ยังอยากที่จะพบเธอ
อีกครั้งเดียวมันก็ยังดี
ก็เข้าใจที่เธอต้องไปห่าง
เพราะสุดทางของเธอ
กลับไปทางเดิมที่มา
ตอนนี้เวลา way back home.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้คลิปก็จบแล้วนะ แต่แล้วก็ ใครอยากดูก็ดูไปเถอะ แต่ ก็ควรออกแล้ว ออก ไปกันค่ะ บาย